บริเวณนี้จะเป็นป่าหวายนะครับ นี่ก็เป็นป่าหวายที่ป้าคุณนี่ปลูกไว้เนาะ นะครับ หวายนี่กินได้นะครับ คือหวายนี่มีหลายชนิดเนาะบางชนิดเขาจะปลูกไว้เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับผม แต่ว่าอันนี้คือเป็นหวายสำหรับเอาไว้กินนะครับ ก็เอาไว้แกงเนาะหวายก็จะมีรสชาติออกออกขมๆหน่อยนะครับ ซึ่งหนามมันค่อนข้างที่จะแหลมคมเลยนี่ครับผม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันช่วงค่ำๆนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปนอนป่านะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สวนป้าคุณนี่เนาะ ซึ่งก็แน่นอนครับผมมากับคุณนี่ครับกำลังนั่งกินมะม่วงอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม นี่ ช่วงค่ำๆก็จะมีเสียงจักจั่นยังร้องอยู่นะครับ หลังจากที่ครั้งก่อนเนาะเราเคยมาจับแมงจีนูนนะครับผม ก็ครั้งก่อนนี่เราได้เยอะเหมือนกันเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะหมดฤดูของมันละนะครับผม คุณนี่ก็เลย ชวนผมมาเนาะวันนี้ชวนผมมาที่จะ มาดูเนาะว่าแมลงมันจะออกหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละนะครับผมก็ทั้งหมดรอบนี้ก็มันคงจะเหลือน้อยละเราคงจะไม่ได้มาเอาอีกแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับฝนเพิ่งตกนะครับวันนี้ แต่ว่าตกไม่แรง นี่คุณนี่กำลังนั่งกินมะม่วงอย่างอร่อยฮะ แล้วก็น้องหมาสามตัวครับผมคอฟฟี่แพนด้าตุงตุยครับผม ไป เดี๋ยวไปดูเขากินมะม่วงดีกว่า <laughs> จริงๆผมกินมาจากบ้านนะ ยังเข็ดฟันเลยนะตอนนี้ เป็นไงอร่อยไหม โอ้โห
ไม่
โอ้โหเจียวปลาร้าฮะ
ช่วงนี้รู้สึกว่า ประจำเดือนผมจะมาครับผมก็เลยแบบ หิวส้มมากๆเลย
มันคนท้องไม่ใช่เหรอกินส้มอะ
เออเนาะเออไม่ใช่สิประจำเดือนเฮ้ยแล้วผู้หญิงเลย
อะไร
ผมพูดผิดนะผม
อะไรของคุณเนี่ย
ไม่ผมผมเปรี้ยวปาก
นี่อันนี้เป็นลูกหม่อนเนาะลูกมันเบอรี่นะครับ ลูกแดงๆนี่กำลังหำๆนะผม จริงๆเขาเอาไปทำแยมได้เนาะนี่นะ
เออเอาไปตากแห้งเซฟกันนะ
อืม นะครับ
เอาไปอบ เดี๋ยวเขาอบ
เออเมื่อก่อนนี่เพียงเนาะนี่นะ โลละสี่ร้อยเมื่อก่อนนะตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ร้อยหนึ่งไรเจ๊เขาก็ไม่เอาอ่ะ
<laughs> เมื่อก่อนมันหายากเนาะตอนนี้คือคนปลูก <laughs> คนปลูกเยอะแล้วนะครับ โอ้โหคุณกินอร่อยอร่อยมากเลยเนี่ย
คนยังไม่กินข้าวเลยมันเนี่ย
เออเดี๋ยวคุณก็เจ็บท้องเลย นี่ น้องหมาก็นั่งรอครับวันนี้แพนด้า นี่ตัวนี้ชื่อแพนด้านะครับก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะ วันนี้ก็ มาด้วยนะครับส่วนคอฟฟี่กับตุงตุยน่าจะเห็นบ่อยนะอ้าวตุง
ชอบไปเลาะ
ตุงตุยอยู่นี่คอฟฟี่หาย โอ้คอฟฟี่อยู่โน่นนะผมตุงตุยอยากนำบ่
กินมาตุ้ย อุตส่าห์ว่าฝนตกแห้ง ฝนตกแห้งแบบ อืมอืม
อืม นี่ครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยเสียงจักจั่นยังร้องกันระงมนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้านี่ก็มันจะมี ความชุ่มชื้นเนาะมันจะมีน้ำซึมขึ้นมาครับตรงนี้มีเขียดเยอะนะครับผม ที่เป็นเขียดตัวเล็กๆนะครับ บ้านผมเขาจะเรียกว่าเขียดน้อยเนาะ ที่ผมเคยหานะครับ นี่ตรงนี้มีเยอะมากครับผม แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้มาหาเขียดเนาะ เราจะมาหาแมงจีนูนนะครับผม ไปผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่า <laughs> น้องมาครับเดี๋ยวเราไปดูว่าแมงจีนูนวันนี้จะมีหรือเปล่านะครับผม นี่ก็เช่นเคยนะผมเตรียมตาข่ายมาแล้วนะครับ ไป ซึ่งต้นมันก็ อยู่หน้าด้านหน้าของเรานี่เองครับ ไปเดี๋ยวไปดูอันนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะครับเนี่ย ซึ่งกำลังติดผลติดผลเล็กๆนะครับ ขอส่องดูก่อนนะครับผม โอ้ด้านบนนะเห็นไหมฮะใบมัน ถูกกินไปเกือบหมดนะครับ โอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ นี่ไงเห็นไหมฮะ นี่ มีมีแต่บ่หลาย นี่ครับ
นี่ไงมาแล้วนี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยคอฟฟี่อย่ากินอย่ากินอย่ากิน คอฟฟี่จะกินก่อน ไง
โอ้โห โอ้มันไม่ไข่หรือเปล่าช่วงนี้
นะครับ
น่าจะไข่มั้ง หรือมันยังบอกค่ำบอกว่า อันนี้ดวงอาทิตย์ที่จะตกเนาะ
อืมดวงอาทิตย์เพิ่งจะตก
อืม
แต่จริงๆหนึ่งทุ่มแล้วนะ
นี่นี่เออกำลังลงมานี่
<laughs> นี่
เดี๋ยวด้านบนอยู่ นี่กำลังเกาะอยู่
นี่บางตัวมันก็ไม่ลงมานะครับ
โอ้
นี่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 
เยอะเลยนะ คุณมาเอาก่อนมั้ง ผมไม่ได้ทิ้งช่วงมา แปดวันนะ
เกาะอยู่ด้านบน
แล้วก็พิลงมา อยู่วะ เอ้า เอากินอย่างเดียวนี่โอ้ โอ้ กินหมอ เอากินหมอ กินหมออ่า กินหมอ อ่า
โอเคครับผมต้นแรกก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ <laughs> ได้นิดเดียวเองนะฮะ ก็น่าจะพอกับข้าวเย็นของเราอยู่นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นกับข้าวเย็นเนาะ ครั้งก่อนที่เรามาได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ รู้สึกว่าจะ มีน้อยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูต้นใหม่กัน มาเดี๋ยวมา ดูต้นที่สองครับ มีอยู่เฮ้ย
คือเงียบสนิทเลย โอ้โห วิธีฟังธรรมบอกเลย วันนี้ก็ไม่ใช่
เออไม่ค่อยมีแล้วนี่
ปกติเราส่องไฟปุ๊บมันจะบินปุ๊บครับปุ๊บครับเนาะ โอ้สงสัยมัน
มีอยู่แต่มัน มันไม่เยอะแล้ว
เออมันจะ
มันไม่เหมือนครั้งก่อนที่เรามาเอานะ ครั้งก่อนนะเยอะกว่านี้
ถ้าไม่หมดฤดูก็คนเอาหมดครับมีสองอย่าง นี่
ยังไงหนึ่ง
คอฟฟี่ทำงานดูคอฟฟี่ คอฟฟี่ทำงานเร็ว เดี๋ยวนะ โอ้โห แยกไม่เห็นนะครับผม นี่หนึ่ง สอง สามตัวนะครับ
โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ เราหาต้นที่สองปรากฏว่าก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับวันนี้ นี่ก็ได้เพิ่มมาไม่กี่ตัวนะครับ มันเริ่มที่จะมีน้อยครับผม ก็ ครั้งก่อนเราเอาแค่สองต้นเนาะ ไป วันนี้คงต้องไปต้นที่สามนะฮะไปวันนี้ต้นสุดท้ายละ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะฮะวันนี้
แพนด้าไปถ่ายแล้ว
แต่ว่านี่ก็น่าจะพอทำกับข้าวของเราแล้วฮะ นี่ ก็เดี๋ยวไปทอดกรอบเนาะ
แพนด้ามันมี โอ้คุณ
มา
ลายเยอะนะผู้
เดี๋ยวมันลุ้นต้นนี้ฮะ
โอ้ทั้งหลายเลยเฮ้ยผู้
มีป่ะเออว่ะ
เออมันอพยพมาอยู่ตรงนี้มั้ยนี่นี่
นี่ ลงมาแล้ว
นี่ นี่หลายเลยนี่นะผู้
โอ้
เออกำลังลงมานี่ ต้องให้มันกินอิ่มว่าดึกๆเถอะ ต้องรอมันดึกๆหน่อย ยังแต่เว้นเพราะอะไรวะ
ไปครับผมก็ เรา เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ คือที่นี่มัน ไม่ค่อยมีแล้วนะผมมันจะต่างจากครั้งก่อนที่เรามาเนาะครั้งก่อนที่เรามาคือเราส่องไฟขึ้นไปแป๊บเดียวฮะมันบินลงมาเต็มเลยเนาะครั้งก่อนเราเอาแค่สองต้นฮะ แต่ว่า วันนี้ไม่ค่อยมีเลยครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะนี่ ที่ผมได้วันนี้นะครับ
โอ้มีสองตัวเฮ้ย
ก็พอกินอยู่อะไรเฮ้ย
เจอเหลา
ฮะ
ไม่รู้ว่างู ไม่เห็นได้ เขาห้องว่าเหลา
ไหนไหน
มันไม่เหมือนงูนะเหมือนงู ดำ
เดี๋ยวผมไปดูก่อน
มันเข้ารูแล้วมัน ปิ้งกินได้บ่
เฮ้ย
เอาปิ้งได้บ่
นี่มัน
เดี๋ยวให้คุณแบ็คเอาไปปิ้งกินครับผม
เฮ้ยมันตัวอะไรเฮ้ย
บ้านผมเรียกเหลา
เดี๋ยว มันเป็นเหมือนงูแต่หางทู่ๆอ่ะ
คล้ายๆงู ตัวเล็กๆไปตุ้ยหากบ
อ๋อนี่นี่ มันไม่ใช่งูป่ะเฮ้ย เหรอ นี่น่าจะเป็น งูอะไรสักอย่างฮะ หางมันจะทู่ๆนะเกล็ดมันจะสะท้อนแสงเหมือนเหมือนงูแสงอาทิตย์นะฮะ นี่มันลงรูไปละ ไป โอเคครับผมเดี๋ยวจากนี้เราก็จะไปที่เถียงนาคุณลนี่เนาะเดี๋ยวไปทำกับข้าวเย็นครับ อันนี้ก็ เป็นกับข้าวเย็นของเรานะผมอันนี้คือเรามาหากับข้าวนะ <laughs> ก็ตอนนี้เวลา โอ้จะสองทุ่มแล้วก็กว่าจะได้กินก็ประมาณสามทุ่มแล้วฮะเช่นเคยเนาะไป เดี๋ยวเดินทางไปเถียงนาคุณลนี่ครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงเถียงนาคุณลนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวผมจะเอา แมงกินูนที่เราได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเด็ดปีกเนาะ เด็ดปีกแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปทอดนะครับผม นี่อันนี้กับข้าวเย็นของเรานะ มาเดี๋ยวเด็ดปีกนะฮะ ครับผมเมื่อกี้ผมก็ได้เด็ดปีกแมงจีนูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมจะเอาแค่ส่วนที่ผมหาได้เนาะส่วนนี้ก็ให้คุณละนี่เก็บไว้กินเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังก่อไฟนะครับ
เฮ้ยเอาไว้เคียงใส่ผักหวานตอนเช้า
อ่าเดี๋ยวไว้แกงพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาผักหวานเนาะ
ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเอาโคนหรือยัง
นี่อันนี้คือตัวที่ผมเด็ดปีกไว้นะครับ แล้วก็วันนี้เรามี ตำถั่วนะผมตำถั่ว อันนี้ก็เด็ดมาจากสวนเมื่อกี้เนาะ
อันนี้ไปขโมยของร้านผมมา <laughs> ไม่เขาเศร้าขายแล้วอันนี้ เอาไว้กิน
อืม
มาครับผม ตอนนี้ผมก็ ตำถั่วไว้เรียบร้อยเนาะแต่ยังไม่ได้ปรุงครับผมเดี๋ยวกลัวมันจะคลายเครื่องก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เชฟ Airr backpacker ทอดแมงขนุนก่อนนะครับ คอฟฟี่ห้าวไปตอนนี้
เอาคนไป
โอ้ โห ไม่รู้เห่าใครเลย โอ้โห หลักการก็คือเราจะทอด ให้ แมงจีนูนสุกก่อนก็ใส่น้ำมันเนาะ
อ่าเราคั่วคั่วใส่น้ำก่อน
อืมคั่วใส่น้ำให้สุกก่อน ตอนนี้กี่ทุ่มเลย <laughs>
สองทุ่มสามสิบเก้า
โอ้ สองทุ่มสามสิบเก้านะครับข้าวเย็นเราวันนี้โอ้โห
เย็นเย็นจริงๆ
เอออันนี้ยังไม่สุกนะครับสองทุ่มสามสิบเก้า ผมว่าสุกน่าจะเกือบสามทุ่มครึ่งนู่นแหละ ก็ไม่นานเนาะประมาณมาสามทุ่มพอดีอ่ะ
อ่า
สามทุ่มพอดีน่าจะสุก
แป๊บเดียว ที่เราแพลนไว้หลายอย่างเลยนะไม่รู้จะไปไหนเนาะ
ใช่วันนี้ผิดแผนไป
อ่า
หลายอย่างนะครับ
เราจะไปหาพรานหมีด้วยไม่ได้ไม่ได้ไป
เออ ทีแรก
ทีแรกถ้าเกิดว่าฝนตกไม่ว่าจะไป ก้านอึ่ง
เออ
บ้านพรานหมี
แผนหนึ่งก็คือว่าจะไปบ้านพันหมีแผนสองก็คือว่าจะเข้าไปนอนป่า
อ่า
อันนี้ตกมาเป็นแผนที่สามมาหาแม่ขนุนกินกับข้าวเย็นนะครับ
คือแผนหนึ่งกับแผนสองนี่ต้องต้องดูว่าฝนจะตกหรือเปล่าปรากฏว่า
ใช่
มันตกอยู่แต่มันตกไม่แรง
แม่น
ก็เลย
เรารอฝน
ยังไม่ไปดีกว่านะ
เราจะเข้าป่าเราก็รอฝนนะช่วงนี้มันมันร้อนเนาะมันเข้าไปแล้วมันโอ้ไม่มันอยู่ยากเนาะ เวลาเราเข้าป่าแล้วเหงื่อออกเนี่ยโอ้นอนไม่หลับเนาะ
อืม
นอนไม่หลับนะครับกลางคืน ขั้นเนื้อขั้นตัวเนาะ ถ้าฝนตกนี่ก็จะสบายหน่อยนะครับ เราไปทุกข์ไปยากเราก็ไม่อยากไปเนาะ
ถ้าถ้าฝนตกแล้วมันมันจะนอนสบาย
ใช่
คือมันเย็น
วันนี้วันนี้ก็ขอนอนเถียงหน้าเนาะเอเบกก็กลับไปนอนบ้านนะผม
อ่า
ไม่นอนเถียงหน้ากับผมเหรอ
ไม่ได้เอาเครื่องนอนมา
<laughs> นอนนาอากาศดีนะเฮ้ย ที่อื่นนี้ฝนตกนะครับผม เถียงหน้าผมก็ตกนะครับตกนิดนึงครับผมนี่พอดีแต่ โอ้ยดินไม่ลายซ้ำเนาะ ตกนิดเดียวเองครับผม
พอให้หลอกให้ย่าดีใจ
เออ ไม่ถึงกับเปียก
ไม่เบียก
แบบ ฝนวิ่งผ่านแต่ว่าที่อื่นนี่ตกแรงเนาะ
อ่า โอ้ในเมืองวันนี้ก็ตกหนักนะ
ใช่ในเมืองตกหนักนะครับ นี่สัมผัสอากาศได้เลยเนาะเย็นตอนนี้นะ
อ่า
อากาศเย็นนะครับผมยังใส่เสื้อแขนยาวยังไม่ยังไม่ถอดเลยตอนนี้
ความชื้นในอากาศมันได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเก็บผักหวานเนาะ
อ่าเดี๋ยวลองไปหาผักหวานดู
เดี๋ยวเราไปหาผักหวานนะพรุ่งนี้เช้า
ไม่รู้จะขึ้นหรือยัง ดอกกระเจียวเรามีแน่นอน
เออ
ถ้าเป็นสีแดงนะ
แมน
แต่ถ้าสีขาวนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปหาดูเนาะ
ใช่เราอยากไปเก็บดอกกระเจียวสีขาวนะครับ
อ่า
เดี๋ยวรอลุ้น
คือสีขาวนี่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือยัง
ใช่เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้
มันเริ่มมีแล้วแต่มันมันยังไม่เยอะเนาะ
มีนะผมเห็นชาวบ้านเอาลงมาขายนะครับผมสีขาวเนาะ
อืม
แซ่บได้สีขาวนะ
อ่า
มันจะไม่หึนนะครับสีขาว
อ่าสีแดงนี่โอ้โหเยอะสีแดงนี่มีแน่นอนแหละ
เออ โอ้ยเป็นกระสอบนะครับ หืมกรอบมากครับวันนี้ ดูจะขมหรือเปล่าเนาะ
หน้าตาน่ากินเนาะมาตำถั่วก็เสร็จแล้วนะฮะ
ผมก็เสร็จแล้ว อันนี้ถั่วยังเหี่ยวๆนะครับเขาไม่รดน้ำเนี่ย <laughs> สงสัยเขารู้ว่าฝนตกแต่ว่าฝนไม่ตกสองสามวันแล้ว
อื ม
มันก็เลยเหี่ยว
อันนี้ก็ถั่วเด็ดมาสดๆนะครับ แล้วก็ นี่ปลากระป๋อง
โอ้โห กินดีไปไหนเนี่ย มาอันนี้น้ำไว้เอาให้คอฟฟี่
อ่า นี่ เสร็จเรียบร้อยเนาะกับข้าวเราโอ้อะไรเนี่ย
เรียบร้อย อันนี้
แกงปลา
แกงปลาดุกแกงปลาดุกใส่สิ้นผมมาจากบ้านเลยนี่
อืม มาโอเคกับข้าวของเราเสร็จเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับผม
มากินข้าวกับผมนะครับ กินข้าวเย็นเนาะตอน
สามทุ่มพอดี
<laughs> จะสามทุ่มแล้วฮะ นี่กับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยเนาะหลังจากที่เราไปหาแมงจีนูนนะฮะก็หามาสดๆแล้วก็มากินสดๆนะครับผมโอ้ไม่สดทีทอดแล้วเนาะ
ทอดนะครับผม
<laughs> นะครับผมนี่
อือหือ
อันนี้เป็นทอดแมงจีนูนที่เราเพิ่งไปหามาครับ แล้วก็อันนี้เป็นตำถั่วนะครับผมอันนี้เป็นแกงปลาแล้วก็ปลากระป๋องฮะ
อือหือ อุ้ยกดด้วยกันอยู่ไหมพอดีเลย
ได้ไหม มา
มันยังไม่ไข่อะ
เรา
อืม
เดี๋ยวลองดูก่อนฮะ
เนี่ยผมว่ามันไข่แล้วยังบอกไข่อยู่
อืม
ยังบอกไข่
มาโอเคเลยกินข้าวกันครับผม
แม่เอาตับไปด้วยแม่เอาตับมันนะ